สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอการผลิตผงกระชายกันค่ะ นี่คือกระชายวัตถุดิบหลักที่ใช้ในการผลิตวันนี้ค่ะ เริ่มขั้นตอนแรก โดยการนำวัตถุดิบเข้าเครื่อง Multi-Function Cutting Machine หรือเครื่องหั่นผักผลไม้อเนกประสงค์ ในการหั่นกระชายให้มีขนาดที่เล็กลง และนี่คือกระชายที่ผ่านการหั่นเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่ 2 นำวัตถุดิบที่ทำการหั่นแล้วเข้าเครื่อง Rotary Tray Dryer หรือตู้อบลมร้อน เพื่อนำความชื้นออกจากตัวกระชาย ทำวัตถุดิบให้แห้งเตรียมพร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไป ด้านขวาคือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากตู้อบลมร้อน ขั้นตอนที่ 3 สกัดวัตถุดิบด้วยเครื่อง High Speed Extractor หรือเครื่องสกัดด่วน โดยเราจะป้อนวัตถุดิบลงในช่องป้อนวัตถุดิบ จากนั้นตั้งค่าอุณหภูมิและความดันที่ต้องการ เครื่องจะทำการสกัดวัตถุดิบโดยการใช้น้ำร้อนไหลผ่านวัตถุดิบจากซ้ายไปขวาผ่านวัตถุดิบที่ป้อนเข้าไป ทำให้สกัดวัตถุดิบได้อย่างรวดเร็ว ด้านซ้ายคือกระชายที่ผ่านการอบแห้ง ด้านขวาคือผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการสกัดด่วน ขั้นตอนที่ 4 คือขั้นตอนการระเหยแอลกอฮอล์ด้วยเครื่อง Alcohol Evaporator and Recovery ทำการป้อนวัตถุดิบเข้าไปยังตัวเครื่อง เครื่องจะดำเนินการในระบบปิด เมื่อได้ผลิตภัณฑ์ที่ต้องการแล้วจึงเปิดวาล์วเพื่อนำผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการระเหยแอลกอฮอล์ออก ผลิตภัณฑ์ที่ได้จะมีลักษณะที่เข้มข้นขึ้น ด้านซ้ายคือวัตถุดิบที่ได้จากการสกัด ด้านขวาคือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการระเหยแอลกอฮอล์ ในขั้นตอนสุดท้ายเป็นขั้นตอนที่นำวัตถุดิบเข้าเครื่อง spray dry หรือเครื่องอบแห้งแบบพ่นฝอย เทวัตถุดิบที่ผ่านการระเหยแอลกอฮอล์ลงถังป้อนวัตถุดิบ เครื่องจะทำการปั๊มวัตถุดิบเข้าไปยังถังอบแห้งสวนทางกับลมร้อน โดยวัตถุดิบจะถูกพ่นออกมาเป็นฝอย เมื่อวัตถุดิบสัมผัสกับลมร้อนจะจับตัวกันกลายเป็นผง แล้วตกลงยังถังเก็บ ด้านซ้ายคือวัตถุดิบที่ได้จากการระเหยแอลกอฮอล์ ด้านขวาคือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการ spray dry หากสนใจสามารถติดต่อได้ที่ข้อมูลข้างต้นนี้ค่ะ